สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คืองัวบ่าวดอนตายพี่น้องเอ้ย งัวน้อยเนาะ ออกไล่แล้วบ่ปีหนึ่ง ทันฮอดปีหนึ่งซ้ำ งัวตัวนี้ มันก็บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่ซื่อก็ตายเนาะ แต่ว่ามัน ข้อยสังเกตมันหั่น มันจะเจ็บตาเนาะ ช่วง 4-5 มื้อมานี่เจ็บตา แล้วก็คือบ่ค่อยแข็งแรงหั้นนะ จ่อยๆ แจ้ๆ ไปเนาะ ข้อยก็ว่าสิเอายามาซัก ก็ยามใดก็ลืมเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ซัก บ่ได้ใส่ใจมันปานใดหั้นนะ คิดว่ามันคือสิบ่เป็นหยังดอก เจ็บตาเจ็บหยังซื่อๆ มาข้อยปล่อยงัว ปล่อยงัวข้อยก็บ่ได้สังเกตนะว่างัวตัวเองจักโต พอมาเบิ่ง เอ้า งัวน้อยตัวหนึ่งไปไส มาเห็นนอนตาย ซ่าก็ตายมื้อเช้านี่บ่จักพี่น้อง ยังอ่อนๆ จั่งใดนี่ นี่ แต่บ่ทันได้แข็ง บ่ทันได้อิหยังซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ทันแข็งบ่ทันอิหยังซ้ำ แต่ว่าสิปาดเนาะพี่น้อง หลอกหนัง หนังมันออก เพราะว่าสงสัยมันยึงท้องพี่น้องเอ้ย มันยึงท้อง แบบมันกินหญ้าอ่อนหลายช่วงนี้เนาะ หญ้าก็ <coughs> แบบ ข้อยบ่ได้ปล่อยมันนะพี่น้อง งัวตัวนี้มันมักเล็มกินหญ้าในคอกนะ มันจะเป็นหญ้าอ่อนๆ ปงใหม่ๆ เนาะ เป็นหญ้าขี้งัวขี้เหี่ยวมันหั้นแหละ ในคอกเนาะ แต่ว่าซุมใหญ่มันบ่กิน มีแต่ตัวนี้กินเนาะ ข้อยว่าสาเหตุ ย้านมันยึงท้องพี่น้องเอ้ย ยึงท้องในท้อง <coughs> เห็นบ่ท้อง โห <coughs> มันมาสิตายแต่เหิงเนาะพี่น้อง สงสัยตายบางยาบางเสาร์นี่นะพี่น้อง <coughs> ตัดภาพมาตอนแรกเนาะพี่น้อง ก็คือ <laughs> มื้อเช้านี่ก็คั่วงัวเนาะ ก็ข้อยเอาตั้งแต่ขามันเนาะพี่น้องเนาะ หนังแหนงมันข้อยก็ลอก ลอกเอาไปฝังหมดเนาะ หัวเหียเอาไปฝังหมด แล้วก็เครื่องในมันก็บ่ได้เอาเนาะ เพราะว่าเครื่องในมันอยากมีกลิ่นแน่นะ ก็เอาไปสิปะไว้เฮ็ดแห้งเนาะพี่น้อง ซี้นก็ <laughs> เสียดายมันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เอาไปขายไปหยังดอกพี่น้องเอ้ย เอาไปไว้เฮ็ดแห้งกินยามนั้นเนาะ แล้วก็พวกกระดูกหยังก็ไว้ต้ม ต้มให้หมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยล่ามงัวพี่น้องเอ้ย เอางัวออก หญ้านี่ก็เหียนเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่ค่อยมีหญ้ากินละ เดี๋ยวป้องเข้าคอกก่อน <laughs> เฮ้ย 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 งัวข่อยหลาบคักหลาบแน่เนาะพี่น้อง แบบบ่กล้าไปใกล้ฮั้วไฟฟ้าเลยเนาะพี่น้อง หลาบคักหลาบแน่ เฮ้ย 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 เข้าคอก เข้าคอก แต่ละมื้อหั้นตัด เอ๊ะ อู้ น้ำ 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 โอ้ย โอ้ย เหลือ 10 โตบัดนี้พี่น้องเอ้ย งัวข่อยเนาะ เหลือ 10 โต พอดีละ คันแม่นงัว คันแม่นขายก็เสียอยู่ล้านปลายเนาะพี่น้อง ล้าน 4 ล้าน 5 งัวน้อย <laughs> ลุบไปอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าคอก เข้าคอก <laughs> ว้าย คือบ่อยากเข้าวะ <laughs> เป็นจั่งใดงัวแม่สองโตเลย เข้าคอกติ งัวสองโตเป็นจั่งใด นี่แหละลูกงัวตัวนี้เนาะพี่น้อง มันงัวมันแบบพันธุ์น้อยแน่ พื้นบ้านคักแน่นะ ลูกออกมาก็แฮงจ่องเนาะ แฮงน้อย ลูกตีงัวซุมนี้ นี่คือลูกมันสองโตเนี่ย ที่มันส่ำกันนะกับงัวตัวนั้น ออกนำหลังเนาะ ซุมนี้ออกไหลแล้วบ่ 2-3 เดือน มันก็ยังใหญ่ ตัวนั้นติแบบน้อยคักอีหลี เหลืองัว 10 โตบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอาหญ้าให้เพิ่นก่อน ตัดหญ้าให้นำสองสอบ ช่วงนี้ก็ฝนตกหลายพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมดุๆ ซึ่งว่าแถวบ้านหั่น แถวหน้าห้วยที่ข้อยเคยเลี้ยงงัวหั่น ท่วมเนาะพี่น้อง ปีนี้ท่วมจักสิว่าเท่าใดเทื่อแหละ สามสี่เทื่อแหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนดีเนาะ ฝนแบบบ่ถิ่มช่วงบ่ถิ่มหยังเลย ฝนดีขนาดปีนี้ แค่แต่ว่าเอางัวมาเลี้ยงอยู่พี้พี่น้อง มันสบาย น้ำบ่ท่วมเนาะ แต่ง่ายไปอีก กินหญ้าเพิ่มอีกสองสอบ อันนี้หญ้าในคันแทนาเนาะ ไปตัดมาให้พี่น้อง ส่วนหญ้าที่ปลูกกะนี่ พอตัดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอตัดแหละ กะสิถ้ามันแดดเนาะพี่น้อง จั่งสิได้ตัด เพราะว่าตัดตอนนี้บ่ได้ น้ำหลายเนาะ ซุมนั้นก็เริ่มป่งน้ำพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีหญ้าธรรมชาตินำหั้นนะ หญ้าในคันนาเนาะ คันว่าอาศัยตัดหญ้าแต่ปลูกเองนี่แม่นบ่พอเนาะพี่น้อง แล้วก็อาศัยไร่ลามนะหั่นแน่พี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิขยายฮั้วใหม่ สิอ้อมเอาแบบให้มันหากินแถวป่าน่ะเนาะพี่น้อง อ้อมลัดไว้ มาแต่บ่ให้มันลงเขาเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิผูกโตแม่โตอันนั้น ผูกจักสองโตนี่แหละ เพื่อบ่ให้มันไปเนาะ ผูกสองแม่ ปีนี้โอ้ น้ำท่วมดูหลาย อันนี้แต่ว่างัวมา เดี๋ยวบัดบ่าวดอนเมือ บ่าวดอนสิไปถ่ายอันน้ำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันขึ้นส่ำใด ทั้งน้ำเซทั้งน้ำห้วย อ้าว นี่แหละลูกงัวตัวนี้แหละมันตายเนาะ ซื้อเข้ามาเด้พี่น้อง งัวตัวนี้เนาะ ซื้อมาเท่าไหร่วะ 3 ล้าน 8 พี่น้องเนาะ ซื้อมาได้ 2 ปีแล้ว ก็ผู้ออกลูกมา หาก็ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งก็ <laughs> บ่ได้ซ้ำเนาะ บ่ได้ขายซ้ำพี่น้องเอ้ย มาตายซ้ำ งัวซื้อนี่ยังจักโตเนาะ <laughs> งัวซื้อนี่ หนึ่ง สอง ยังสองโตพี่น้อง ที่ซื้อตัวนั้น ตัวแม่ที่มันตายบางยานี่ก็งัวซื้อเนาะ ก็ที่เหลือก็มีแต่ลูกงัวตัวนี้เนาะ นี่ ขยายออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันออกแม่แพร่พันธุ์ไป ออกแม่แพร่ลูก เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเจ้า น้ำขึ้น เหมือนสับรอบก่อนมาเลยพี่ น้อง
เขาไปเล่นน้ำอยู่หาได้ค่ะ
เจ้า
พ่อจะบุ้งกู้บ่ค่ะ บ้าลงกู้ค่ะ
เออ โอ้น้ำไหลคักไป
สัตว์ค่ะ
นะ สำรอบก่อนนะพี่น้องน้ำท่วมเลยเนาะ อ๋อ นี่แต่ว่าเฮางัวมา มาเลี้ยงอยู่บ่อนหน้าน้ำบ่ท่วมเนาะ โอ้ โอ้เขาใส่บ่ ฮะ ใส่หม้องเหรอ ไล่อยู่บ่ โอ้ ยังขึ้นอยู่บ่น้ำนี่ โอ้โต เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเสเนาะพี่น้องไปเบิ่ง น้ำเสมันขึ้นส่ำใด
ได้ค่ะ
ฮะ
ถ้าไป ขึ้นไปบ่ได้เลย
แม่นบ่ โอ้โอ้
ไปไปไปหอยจามเต้ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเสพี่น้อง
โอเค
โอ้น้ำท่วมแล้วเว้ย่
นี
นี่ไฟไหลบ่ล่ะ
ไปไหน
ฮะ
ตอนหา แม่ยังไปไหนอยู่หอย อยู่ภูมันก็บ่ได้หลาย
เออ เขาไปไหลอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวจ้าเขาไปไหลอยู่บ่
ได้ เจ้าคนนี้ แม่เดี๋ยวจะลองไปเล่นน้ำครับ ไปแล้ว
เออว่าพอสิย่างไปเบิ่งน้ำกัน มันเลิกส่ำใด
ย่างไปย่างไปมันบ่ได้กลับ เดี๋ยวอุ้มดิ้งดิ้งเด้อ
บ่พอสิเนี่ยถ่ายอยู่นี่คันหนึง
ไปน้ำติ
บ่พอสิย่างไปเบิ่งมันเลิกส่ำใด อย่าลงมาเด้อดิ้งเด้อ โอ้โอ้ โอ้มันตื่นอยู่ เพียงหน้าแค่บ่มาเด้อคิงเด้อ อันนี้คือหนทางเนาะพี่น้องสำลัดทาง อ๋อ บ่เลิกบ่เลิก เออ อยากไปเบิ่งน้ำเสะนะว่าน้ำมันขึ้นมันไหลเขามันได้ออกเนาะ น้ำเสะเต็มลำพังเลย ยังไหลเขาหัวอยู่เนาะ น้ำยังไหลเขาเนาะพี่น้องก็แสดงว่ามันยังขึ้นเลยเนี่ยน้ำปกติมันทางหัวมันสิไหลออกเนาะ อันนี้น้ำเสะทางเขา เฮ้อโอ้บางครั้งยุ่งลายดีไป
เอาติ๊กแต่ต่ำๆมา
ไปเมื่อมันเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยกับเมื่อมัน